มันเองครบไหมวะเนี่ย อันนี้ ทุกคนครับวันนี้เราจะไปสอยไข่มดแดงกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้มาหาอาหารในช่วงหน้าแล้งนะครับ ไข่มดแดงนะครับ ของดีเลย เดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่นะครับทุกคนเรามาข่อยมดแดงครับก่อนก่อนจะข่อยมดแดงนะครับ เราต้องโรยแป้งลงไปก่อน นะแป้งครับแป้งข้าวเหนียวนะครับในการโรย โอ้ ใช่ละ ไข่มดแดงคนตัวไข่ไข่โลนไล่โรยนะคนสามสี่โรย ดูเร็วคนถามว่าทำไมไข่มดแดงมันแพงผมมันหายากคน ลำบากนี่คนเซ็ตซ่า โอ้ยยังไม่ปีกัน อ่า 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 อ่ามันเองครบไหมวะเนี่ย อ๋อ รังต่อไปนะครับทุกคนรังต่อไป เอา ก่อนที่เราจะเทไข่มดแดงเราต้องโรยแป้งก่อนโอเค เพื่อไม่ให้อ่ามดแดงนะครับหนี เราเราจะเทนะ อันนี้ อ่า
ปิดกว้างกระต่ายอ่ะ โอเคเช่นนึง
ตั้งไปเลย ร้อนเหนื่อยมาก หน้าแล้งนะคนต้องมาหาของกินนะก็คือไข่มดแดงนะคน นี่คนนี้เราเทแป้งแล้วคนพอเทแป้งแล้วก็ไข่มาเลย โอ้คนเยอะมากเลย ห้ามมาเด้งมันต้องพลิกเอาเวลานะ ได้ เดี๋ยวขึ้นออกก่อนนะ อ่าได้แล้ว
อ๋อที่นี่เบา
อ่าโอเค นี่รู้จักไหมนี่ ไอ้นี่กล้วยเตือนครับคนกล้วยเตือน เคยกินไหมครับคนนี้ คนหมายปลาคนกล้วยเตือน อืม ไม่ต้องเป้ นี่ นี่ ไม่ต้องเป้นี่ กินร้อยก็แล้วเดี๋ยวจะได้เม็ดมาก
อืม
ให้ลิงรู้ลิงกินไหมไม่รู้ให้ช้างรู้ช้างยังไม่กินเลย
เออ เออไม่รู้กินไหมมา
อืม กินร้อยแต่ไม่ต้องเป้
อืม
ลิงยังไม่กิน เคยเคยกินไหมครับอันนี้ทุกคนลูกกล้วยเตือน ให้ลิงลิงยังไม่กินเลยนี่ ไอ้ช้างช้างก็ยังไม่กิน ม้ายังไม่กินเลย กินร้อยตัวเม็ดเม็ดหมา